ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับอัปเดตการทำอีเวนต์ฤดูร้อนนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็จะแนะนำพืชที่เราควรจะปลูกไว้ เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมนะครับ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมว่าเราควรจะ ปล่อยสัตว์เลี้ยงอะไรออกมาในสวนของเราในช่วงเวลากิจกรรมนะครับ โอเค มาอย่างแรกเลยก็คือ รายละเอียดเกี่ยวกับการทำอีเวนต์นี้นะครับ คือเราจะต้องเอาพืชนะครับที่เป็นชนิดฤดูร้อนนะท่านผู้ชม ให้เราเอามาใส่ที่รถนี้นะครับในช่วงเวลากิจกรรมนะ ยิ่งใส่เยอะนะครับผมคะแนนเราก็จะยิ่งเยอะ แต่ว่าอัปเดตมาใหม่นะครับ เวลาที่เราพก พืชผักฤดูร้อนมาแล้วใช่ไหมเราไม่จำเป็นจะต้องกดใส่ทีละลูกนะครับ ให้เรามาคุยที่ คุณป้าคนนี้เลยนะครับผมคือมันจะมีให้เรากด ส่งแบบทีเดียวทั้งกระเป๋าเลยนะครับผู้ชมปุ้มทีเดียวนะคือดีมากจะช่วยให้เราประหยัดเวลามากๆ ยิ่งเราทำคะแนนได้เยอะนะครับ ของรางวัลที่เราได้ก็ จะมีโอกาสได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมาเราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับผู้ชม เดี๋ยวจะแนะนำพืชฤดูร้อนนะครับที่ เราควรจะปลูกนะบอกเลยว่าง่ายมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่า นะครับ นั่นก็คือนี่เลยต้นมะเขือเทศครับผม ถึงแม้ว่าต้นมะเขือเทศนะครับ จะให้คะแนนน้อยสุดเลยนะครับ แต่ มันโตเร็วมากท่านผู้ชม เราสามารถเก็บได้เรื่อยๆรัวๆนะครับ อันนี้ผมก็พยายามที่จะซื้อจากร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ร้านค้าเมล็ดนะครับ มันก็จะมี ขึ้นมาให้เราซื้อแทบจะทุกรอบเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยมีให้ซื้ออีก3เมล็ดนะครับ ก็ซื้อมา แล้วมาปลูกเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พืชที่แนะนำต่อจากมะเขือเทศนะครับ ก็คือนี่เลยกระหล่ำปลีนะครับ สีขาวๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะโตเร็วไม่เท่ากับมะเขือเทศนะครับ แล้วก็แนะนำอีกชนิดหนึ่งละกันนั่นก็คือสับปะรดนะครับ สับปะรดก็ เป็นพืชฤดูร้อนที่โตเร็วมากๆชนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะ หาเมล็ดยากนิดนึงนะท่านผู้ชม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 ชนิดที่ผมแนะนำนะ ส่วนกล้วยไอ้พวกกระบองเพชรน้อยหน่าต้นอะไรต่างๆนะครับ ต้นอื่นๆที่เป็นฤดูร้อนนะก็จะไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ก็ปลูกไว้ก็ได้นะครับเนี่ยแบบที่ผมปลูกไว้นะมั่วๆซั่วๆนะครับผมเนี่ยแอปเปิลเขียวอะโวคาโดนะครับกีวีต่างๆ ก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกัน นะครับผม แต่ยังไงนะท่านผู้ชมถ้าอยากได้คะแนนเยอะๆ ก็ต้องมีมะเขือเทศนะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับที่ผมแนะนำจะมีอยู่2ตัวหลักๆนะครับก็คือมดครับทุกชม มดเนี่ยเวลาที่เราเก็บพืชผักนะครับมันจะมีโอกาสได้โบนัสก็คือได้อีกชิ้นหนึ่งครับทุกชมมันจะทำให้เราแบบว่าได้โบนัสรัวๆนะครับตอนเก็บแล้วก็กระเป๋าเราเนี่ยจะเต็มเร็วขึ้น นะครับลดเวลาในเรื่องการเก็บแล้วก็จะได้รีบมาใส่ในรถคันนี้นะครับ ช่วยลดเวลาในเรื่องตรงนี้นะโอเคแล้วก็สำหรับ ผึ้งนะครับนี่เลยเจ้า B Pack นะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เราเก็บของในกระเป๋าได้มากขึ้นนะท่านผู้ชมเวลาที่เราเอาไปใส่ทีนึงเนี่ยมันก็จะได้คะแนนเยอะกว่าเดิมนะครับนี่ความสามารถมันเพิ่มน้ำหนักกระเป๋า 27 นะครับท่านผู้ชม ซึ่งไอ้เจ้าผึ้งอันนี้นะครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะว่าหามาจากไหนเดี๋ยวผมพาไปดู นี่เลย อยู่ตรงโต๊ะนี้นะครับโอเคโอ้ไปเร็วนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มกิจกรรมแล้วครับท่านผู้ชมใช่หรือเปล่า นี่อีก1นาที25วินะครับท่านผู้ชมเขาจะเริ่มกิจกรรมแล้วนะ ตอนนี้ผมก็เตรียมมะเขือเทศไว้เต็มตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ทีเดียวนะครับท่านผู้ชม อันนี้บอกเลยนะครับว่า ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของ จะมีผู้เล่นอื่นมาช่วยเราหรือเปล่านะครับเราสามารถทำคนเดียวได้เลย นะครับยังไงก็ได้ของดีแน่นอนนะครับ รอบนึงเนี่ย นะครับถ้าเรามีมะเขือเทศเพียงพอหรือว่ามีพืชเพียงพอเนี่ย ยังไงก็ได้คะแนน 5,000 อัพครับท่านผู้ชม หรือบางรอบเนี่ยก็ได้เป็นหมื่นนะ ตอนแรกไม่ชอบนะกิจกรรมนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตมาทำให้ผมแบบ โอเคมากๆเลยนะครับกับกิจกรรมนี้เพราะว่ามันแจกของเยอะมากผมได้ของดีมาเยอะมากเลยครับ โอเค3 2 1ปุ้มเริ่มนะครับพอเริ่มปุ๊บเนี่ยให้เรานี่คุยกับคุณป้านี่ครับแล้วเราก็นี่ take all my summer fruits นะครับผมก็คือใส่ไปเลยปุ้มเดียวนะครับนี่เราจะได้มาเป็น point 680 point นะครับแล้วก็รีบกลับไปที่บ้านนะ เพื่อที่จะเก็บนี่เลยครับ มะเขือเทศนะเนี่ยครับท่านผู้ชมพอเก็บไปเรื่อยมันจะขึ้นโบนัสมาแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะได้มะเขือเทศฟรีมาอีกหนึ่ง นะครับเป็นคูณ2นะครับเพราะว่ามันเป็นความสามารถของเจ้าสัตว์เลี้ยงมดนะ ท่านผู้ชม เนี่ยครับเดี๋ยวเก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยโบนัสรัวๆเลยนะคูณ20กว่าแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม เก็บสะใจมากโอเคเต็มแล้วครับท่านผู้ชม พอเต็มแล้วเราก็รีบกลับไปครับทำเวลานะ ไปคุยกับคุณป้าเหมือนเดิม เอาไปเลยครับป้าโป้งตอนนี้คะแนนผม 1,600 แล้วครับท่านผู้ชมเป็นไงฮะรวดเร็วนะครับ เนี่ยมะเขือเทศผมยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะหมดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผมอาจจะต้องปลูกมากขึ้นนะครับ ต้องหาเรื่อยๆท่านผู้ชม แต่ถ้าใครที่มีมะเขือเทศเยอะๆอยู่แล้วก็สบายครับ นะอันนี้ผมมะเขือเทศไม่มีแล้วผมก็ไล่เก็บ กระหล่ำต่อนะท่านผู้ชม สับปะรดเก็บให้หมดครับ จริงๆมันมีพวกสัตว์เลี้ยงพวกวัวอะไรอย่างนี้มันจะเร่งความเร็วในการเติบโตของพืชเราด้วยนะครับ อันนั้นก็สามารถใช้ได้นะท่านผู้ชม แต่ผมแนะนำว่าต้องมีมดนะครับท่านผู้ชม นี่ 2,700 แต้มแล้วท่านผู้ชมอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นผู้เล่นอื่นเขาจะพยายามใส่ทีละลูกทีละลูกอยู่นะ เขาน่าจะยังไม่รู้ว่าเขาอัปเดตเพิ่มมาให้ในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วปล่อยเขาไปครับแล้วค่อยค่อยยัดดูดิ <laughs> สภาพหนุ่มเขาอัปเดตมาใหม่แล้วโอ้ไปดูเรื่อง ไอ้หนุ่มนี่ ตอนนี้สิ่งที่ผมทำนะครับ ผมก็แค่ปลูกมะเขือเทศเพิ่ม ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้ปลูกเพิ่มแล้วนะครับมะเขือเทศอย่างเดียวเลยนะ ท่านผู้ชม ก็ถือว่า มาบอกเทคนิค กันนะครับ จะได้ของรางวัลดีๆกันเนาะ ได้ทำคะแนนเยอะๆกันเผื่อแบบใครอยากจะไปแบก เพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาวิธีในคลิปนี้ไปทำกันได้นะครับ พอเต็มปุ๊บก็รีบไป ทำรอบเรื่อยๆ เหลืออีก6นาที เวลายังเหลือเยอะเลยครับท่านผู้ชม ยังไงก็ได้ 5,000 แน่นอนครับ ตอนนี้ 4,800 แล้วครับท่านผู้ชม เป็นไง เร็วครับ เร็วมากนะฮะ มดนี่ติดบ่อยมากนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีสุดๆไปเลยนะเนี่ย ได้เบิ้ลรัวๆเลยท่านผู้ชมเนี่ย ขึ้นแบบเตือนรัวๆเลยฮะ คือถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีตัวไหน ผมแนะนำยังไงก็ต้องมีมดนะ ตัวอื่นจะเอาเป็นวัวเป็นอะไรก็ได้เร่งให้มันโตเร็วๆนะครับ แต่ว่ามดเนี่ยเห็นผลสุดๆท่านผู้ชม นะเต็มแล้วแป๊บเดียว เสียดายสวนผมอยู่ไกลไปหน่อยครับ จริงๆมันควรจะอยู่แบบช่วงตรงกลาง ผมจะใส่เร็วกว่านี้นะครับท่านผู้ชม ป้ามนี่แบกไม่แบกก็ 5,600 แล้วท่านผู้ชมฮะ คะแนน แบบเบิ่มๆคือลือ แต่พืชไหนก็สู้มะเขือเทศไม่ได้ นะครับ แต่ก็พยายามเก็บไปก่อนรอมะเขือเทศโตนะ เนี่ยพอมะเขือเทศโตก็มาเก็บมะเขือเทศต่อ ป๊อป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  รัวๆแล้วกระเป๋าก็จะเต็มเรียบร้อย แล้วก็วิ่งไป ไง อย่างตึงเหลือเวลา4นาทีนะครับ ผมน่าจะทำได้สักเท่าไหร่วะ สักเกือบหมื่นมั้งนะ 6,500 แล้วท่านผู้ชม จริงๆอ่ะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมใช้เทคนิคนี้นะ คือ2คนน่ะยังไงก็ชิลครับ ได้คะแนนเต็มแน่นอนนะ 14,000 แต่ถ้าทำคนเดียวก็ โอเคเหมือนกันเนี่ย 7,300 แล้วครับท่านผู้ชม ชิลชิลชิลเหลือ2นาทีครับทุกชม เนี่ยคนนี้เขาใส่เทียนลูกเนี่ย โอเค 8,100แล้วครับทุกชมฮะ อย่างโหด เอ๊ะเสียดายนะจะมีต้นมะเขือเทศมากกว่านี้ไม่งั้น กระจุกอยู่ตรงนี้แบบเก็บไม่ต้องเดินไปไหนเลยนะครับทุกชม แต่นี้ผมเพิ่ง มาปลูกได้ไม่นานเองนะครับ โอเคพอเต็มปุ๊บรีบไป Let's go let's go เหลือ1นาทีครับท่านผู้ชมน่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะ โป้งใส่เข้าไป 9,000 แล้วครับท่านผู้ชมนี่ได้ระดับ Magical นะครับ เป็นไงฮะ เป็นไงการันตีคนเดียวอย่างต่ำก็ 5,000 ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมทำไปได้ 8,000 แล้วครับ เต็มเรียบร้อยนะฮะ เหลือเวลาเท่าไหร่ เหลือเวลา 24 วิ ใส่เลยโบง นี่ได้ทั้งหมด 9933 หมายเลขสวยซะด้วยนะครับ โอเค นี่ขนาดผมยังแบบ วิ่งไปวิ่งมาเสียเวลานะ เพราะว่ามีมะเขือเทศน้อย นะครับ อ่ะ ดู นี่ Summer Seed Pack โห ได้ Moon Melon ด้วยท่านผู้ชมเป็นไง เอ้ย เป็นไงครับ ต้องเล่นนะกิจกรรมนี้ได้ของดีๆนะครับ Moon Melon นี่ ถ้าเราเลี้ยงดีๆ ให้มันโตๆนะครับ เอาไปติด กลายพันธุ์ต่างๆนะครับผมมันจะแพงมากๆเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชมให้ดู นี่ Moon Melon ผมมี2เมล็ดแล้วนะครับ
Wow.
เป็นไง ถึงแม้ว่าผมจะมาไม่ทันอีเวนต์ ไอ Moon Melon อะไรทั้งหลายเนี่ย แต่ก็มี Moon Melon มาปลูกนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้บอกเลยว่า กิจกรรมดีมากๆ ใครไม่เล่นคือพลาดจัดๆ นี่แล้วก็มีกล่องแฟชั่น ของ Moon ด้วยนะครับ อีเวนต์พระจันทร์นะท่านผู้ชม คลิปนี้มาสอนก็มีประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมากๆนะครับผมก็ทำตามกันได้ครับ ง่ายมากเลยแค่ปลูกมะเขือเทศเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าร้านค้าเมล็ดรีแล้วก็ซื้อมะเขือเทศมาอีก มาปลูกอีกเรื่อยๆ จนกว่าจะพอ นะครับ หรือว่าถ้ามีอันอื่นก็หยิบมาปลูกด้วยก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสมัครสมาชิก 50 บาทขึ้นไปด้วยนะครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย